จงซานเกา เดี๋ยวนี่ สะพานข้ามแม่น้ำเหลืองนะครับสะพานแรก ที่อีเฉียว สะพานข้ามแม่น้ำเหลืองนะครับ จงซันเกา ภูเขาสูงข้ามไปภูเขาสูง
ได้เพื่อน
ถ่ายวิดีโอไปเลยเอาป่ะถ่ายวิดีโอไหม
ช่วยถ่ายวิดีโอไอ้ถ่ายรูปให้อ่ะถ่ายแล้ว
วิดีโอเหรอ
เออ ไป
สะพานนี้เป็นสะพาน ที่แรกเลยนะครับของแม่น้ำ
แม่น้ำเหลือง
เหลือง หวงหวงโหภาษาจีนเรียกว่าหวงโห
เหรอ อ๋อแม่น้ำฮวงโหเหรอเนี่ย
อ่าหวงโหไง หวงเหอ
อืม อ่ะมาดูทางนี้ก่อน
ตรงฝั่งนู้นจะมีกระเช้านะแต่ว่าเขาว่า กระจกก็ไม่เปิดให้นั่งได้ทีละหกคน
อืม
กระจกไม่เปิดแล้วก็ ข้างในอบเป็นนั่นเลยเตาอบไก่ย่างมาเลย
อืม
อ่าแม่น้ำเหลืองนะฮะน้ำเหลือง
Low battery.
ภาษา จีนเรียกว่าหวงเหอ
Please charge.
เราเคยข้ามที่ฉงชิ่งอะนะ
อ่า แม่น้ำนี้นะครับพอสมัยก่อนเนี่ย
รู้สึกอึดอัดมาก
เวลาหน้าน้ำนี่จะท่วมตลอดเลย
อ่า
และจากการชลประทานของเมืองจีนนี่ที่ดีมากเลย ปัจจุบันนี้ไม่มีการท่วมอีกแล้ว มีที่กักเก็บน้ำ อ่า
อ่าหนึ่งสองสาม
นี่ครับตอนเช้าลื่นล้มไปนะครับเนี่ยเดี้ยงๆยกไม่ค่อยไหวนะครับแต่แค่นี้เอง
อืม ยกไม่ค่อยไหวแต่บอบอกให้ถ่ายรูปตอนนั้นน่ะกลางขึ้นมาได้เฉยเลยใช่ไหม
อ่า ยังพอได้อยู่ เพราะแรงนวดแรงนวดแรงนวดกับแรงยา
อ่า มีหมอยากันทั้งหมอทั้งยาเต็มคันรถกันเลยช่วยกันประคบประหงมเฮียใหญ่
มีหมอยาแล้วมีหมอนวดให้ด้วย อาจารย์
ไป
แต่ละคนมีความห่วงใยให้นะครับขอบคุณทุกคนครับ
อ่า อืม
Low battery. Please charge.
ยี่สิบองศา เวลานี้ยี่สิบองศานะครับ
แต่ก็รู้สึกร้อนเหมือนกันนะแดดแรงนะ
ร้อนแดดเย็นลม ร้อนแดดเย็นลม
แดดแรง
ก็ไม่โหดเท่ากับไปทะเลทรายนะครับสามสิบแปดองศา
อืม
ตอนไปทะเลสาบตุนหวงนี่ ไม่ใช่ทะเลทรายตุนหวงเด็
อืม
ร้อนมาก อ่ะ
ขึ้นมาดิยืนมาดิโอ้ยต้องเอาวิวแม่น้ำนี่เฮียต้องอยู่มาไม่ใช่เอาตรงๆสิเออเรือไปกันพอดี
อ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้เรากำลังจะมาเนี่ยครับถ่ายรูปกันตรงนี้ นี่มีเรือผ่านไปด้วย แป๊บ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 เรือหางสั้น
อ่ะขอรูปหน่อย ขอรูปหน่อย
ขอรูปด้วยใช่ไหมโอเครอแป๊บหนึ่งข้ามฝั่งมาจากสะพานที่อีเฉียวนะครับสะพานหลันโจว
อืม
แล้วฝั่งนี้ก็คือ ไปถาซันกงเหยียนเป็นสวนสาธารณะนะข้างบนนี้ฮะสวนสาธารณะหมดเลย แต่เรามีเวลาไม่พอนะครับ มีเวลาอยู่นิดเดียวเอง เหลือเวลาอีกสิบนาทีเดินไปก็ใกล้เที่ยงแล้วไปทาซันกงเหยียน
ข้ามไปฝั่งโน้นต่อ
ไป
เออไม่ทำอะไร
เขาว่ายน้ำครับข้ามข้ามว่ายน้ำข้ามฝั่ง แต่มันจะไปเรื่อยไปเรื่อย
ไม่ใช่หรอก
ใช่นะ
ไปไหนแล้ววะ
นี่เนี่ย แคนูป่ะแคนูคายักก็ป่ะ
ไม่รู้มันมันเป็นได้แค่นี้เอง
โอเคพอไป กำลังเดินทางข้ามฝั่งกลับนะครับ
แต่ว่าลมเย็น
เย็นดี เย็นดี ซิมโอ้โหท่านี้โคตรเท่เลยอ่ะ
อ๋อมา
เท่มากเลย
เอาไหมคะ
เอาไปเลย เอาตรงไหนเอาตรงไหน แค่นี้ได้ไหม
มาเลยมาเลยมาเลยมา
มา มามามาเลยผู้ชายมีกี่คนเนี่ยครบเปล่าเนี่ย เออเอาแบบเขาเปล่า ขอบคุณครับ
แล้วไอ้คณะเขาบอกไม่รู้เป็นไรไปจับให้เขาทีนึง พอเสร็จแล้ว
เดินเดินมาสะดุดค่ะ สะดุดกังหันน้ำกัน เอาดอกไม้เป็นโฟกัสนะ
เดินไปที่เดิม
หันน้ำ
ถ่ายคู่ไหมครับ
มาซิมา มาถ่ายนี่บ้างมา
โอเคหนึ่ง ไม่ปวดขวาย ที่เขาเก่ง
อ่า
เราไม่ต้องเราสบาย
อืม
เขาปล่อยเขาก็เดินได้
อืม
เขาเก่ง คือเขาไม่ใช่เป็นคนที่ว่าไอ้นั่นหรอกเขาให้ปล่อยเขาเก่งแต่เวลาเราออกงานเรา
สามปี
แต่งมาสี่สิบสามปีแล้ว
สี่สามปีแล้ว
นี่ก็นี่ก็สามสิบเอ็ดปีเพราะลูกสามสิบใช่ไหม
อ่า
ก็ปี
ถ้ามีผมตั้งแต่โอ้ลูกผม
เออ
สี่สิบกว่าแล้ว
เสียดาย ถ่ายรูปจ้ะ เด็กมันไม่มีวาสนามาเกิด
เขามีเขามีเด็กที่ว่าเขาเนี่ยนะฮะเขาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะเขาอยู่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะเป็นเด็ก
ร้านเฮงดีถึงฉลากเยาวราช
เอ้านึกว่าพี่ตุ๊กซื้อไอติมยัง
ไฮไลท์เรา
ไฮไลท์เราตรงนี้แหละ
หน้าสวยมากเลยนะ หน้าแบบมีความสุข
เราค่ะ ยืนแบบเขายืนแบบเขาก็ง่ายดี
หน้าสวย
ไม่ต้องไปไกลมาก
เลี้ยงลูกก็เหนื่อยนะ
<laughs>
ใช่
ใช่รูปนี้แหละ
เห็นก็ถ่ายเราคงแย่งเขาเลย
สวยเนี่ยแดดกำลังแบบแสงนี่สวยมากเลย
ไปเฮียไปเดินคู่เลยไป
เอาไหมถ่ายให้
เออไม่ไปถ่ายรูปเลยเดี๋ยวลูกว่าเอ๊ะแม่มากับใคร
มาไปกับใครวะเนี่ย หนึ่งสอง เห็นนะ อย่างนี้ดีกว่า หนึ่งสอง โอเค
กล้องเราไม่ได้จ้ะ
เฮ้ยน้ำอยู่ข้างบนดิน้ำอยู่ฝั่งนี้ น้ำอยู่ด้านนี้ด้านนี้สูงกว่าเออ
เดี๋ยวก่อนบังบัง
มันบังอ่ะ ไม่งั้นต้องลงมา
อ่ะอ่ะ
เฮียสูงอ่ะมอง
เฮียลงล่างเลย
เฮ้ยอย่า
แล้วเดี๋ยวก็เลือกเอา เฮียหมวกอ่ะ
บังลูกปั้น
กลายเป็นแขกแล้วเนี่ยบางบางก็หมด แขกครับ
ไม่เป็นไรนะ
เออ
เที่ยวสูงเลยดิได้ไม่บัง
อ่า
โอเค
เอาอีกเอาอีกน้องมามาเร็ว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 วันน้องเขาหน่อยเร็วชิมาเร็ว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  come on นี่เขาถ่ายให้อ่ะมา
โอเคโอเคโอเค ได้ไหมโอเคได้ได้ได้ไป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  เดี๋ยวไปตัดได้ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ยังเป็นนัก นี่เดินมาข้างหลังโดยเฉพาะเลยเนี่ย
อะไรอ่ะไปถ่ายรูปมันอ่ะคืออะไร อ๋อได้รูปด้วยเหรอ เขาขายเหรอ อ้าวแล้วแล้วเฮียไปทำมาได้ไงสวยอ่ะ
ก็แป๊บเดียวเองอะถ่ายเครื่องนี้ปุ๊บปิ้นออกมาเลย
ปิ้นออกมาเลย
โอ้โหเซอร์ไพรส์อ่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ป่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ